สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับเรามีความหรูหราราคาประหยัดมาฝากอีกเช่นเคย ใครกำลังมองหาโม่งน้อยที่เรียกว่าหรูที่สุด ดีที่สุดเดินทางกับครอบครัวคุ้มค่าที่สุด อยู่ตรงหน้าคุณแล้วครับ ขอแนะนำเลยครับ TOYOTA VENTURY นะครับ 2.7G นะครับคันนี้เป็นเครื่องเบนซิน ปี 18 ครับ คันนี้เลขไมล์160,000เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 60 โลเท่านั้นเอง นี่นะครับ รถใหม่ป้ายแดง1.3 ล้านแน่นอนครับ วันนี้วินรถตู้จัดให้เลยครับ กับราคาสุดคุ้มไปเลย 699,000 บาทเท่านั้นนะครับ 699,000 บาทเท่านั้น คันนี้ผ่อน 13,000 รายได้ 30,000 ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำโทรมาเลยครับ 0646966335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ต้องออกรถกับวินรถตู้เท่านั้นนะครับ คันนี้คุ้มค่าแน่นอน รถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับนี่ฮะใครอยากได้เอาไว้เดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว ไม่ว่าจะช่วงเทศกาลใด ๆ นะครับนี่ฮะหรูหราคุ้มค่าไม่ต้องไปหลายคัน คันเดียวครบจบเลย เส้นสายรายละเอียดสวยคุ้มค่าแค่ไหนไปครับ คันนี้นะครับได้เป็นเรียกว่าเป็นโฉมนะครับโฉมมาตรฐานนะครับเป็นโฉม minor change นะครับแต่ว่ากระจังหน้าจะแตกต่างจากคอมมูเตอร์ เราเห็นคอมมูเตอร์มาหลายคัน ตรงนี้นะครับกระจังหน้าก็จะได้เป็นชุดโครเมียมใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นโครเมียมเล็กๆนะครับ3ชั้นสวยๆแบบนี้ ไฟหน้าคล้ายกันนะครับ multi-reflector ได้เป็นไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้นะครับสวยสมบูรณ์ ผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับนี่ฮะ สวยๆนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะฮะต้องเรียนอย่างนี้คันนี้ได้เป็นสีขาวมุก คันจริงสวยมากๆนะครับใครอยู่กรุงเทพแวะเข้ามาดูได้เลยนะครับเนี่ยฮะโทรมาหาผมก่อนนะครับ0646966335 เข้ามาทดลองขับพร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษไปด้วยคันนี้รับประกันความคุ้มเลย สวยคุ้มค่ามากๆนะครับค่อยๆไล่เรียงกันไปเลยนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านข้างนะครับสวยๆไม่มีดุ้งไม่มีโดน ใครกำลังมองหารถคันหนึ่งที่จะเดินทางกับครอบครัวคุ้มๆผมว่าคันนี้ตอบโจทย์จริงๆครับคุ้มค่ามากๆนะครับบริเวณกระจกนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้านี่ฮะชัดเจนนะครับคันนี้นี่แหละฮะบาร์โค้ดบริษัทชิคของเยอรมันนะครับมีบาร์โค้ดแบบนี้หมายความว่าอย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับเราตรวจเช็คแล้วเรียบร้อย 274 จุดรอบคันนะครับ6หมวดหลักรอบคันเลยนะครับโครงสร้าง body เครื่องยนต์นะครับช่วงล่างต่างๆ เลขแชสซีต่างๆ อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ นี่เลยครับใครต้องการข้อมูลคันนี้เดี๋ยวผมส่ง QR code ให้ดูนะครับตรวจสอบทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว คนที่มาตรวจสอบไม่ใช่เต็นท์ไม่ใช่ไฟแนนซ์นะครับเป็นบริษัทกลางที่รับตรวจสอบจากเยอรมันนี่นะครับระดับโลกเลย เราบริการให้ลูกค้าเรียบร้อยแบบนี้นะครับซื้อขายรถต้องซื้อขายกับบริษัทที่ไว้ใจได้นี่นะครับวินรถตู้นะครับขายแต่รถสวยเกรด A ไว้ใจได้รถหน่วยงานประวัติศูนย์เท่านั้นเนี่ยฮะเดินทางกับครอบครัวจะได้เอาไปใช้อย่างสบายใจ คุ้มค่าแน่นอนนะครับไปกันเลยครับไปกันต่อนะครับคันนี้กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมสวยๆเวนจูรี่จะได้มีความหรูหราขึ้น ล้อได้เป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กขอบ 15 ยางปี 22 นะครับเนี่ยฮะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับยางเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นอัปเกรดนะครับเป็นปีใหม่ๆให้นะครับด้านในนะครับชุดปีกนกโช้คอัพต่างๆเนี่ยฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่หยดไม่เยิ้มแห้งๆนะครับเรารีวิวแบบนี้ ซุ้มล้อต่างๆเนี่ยฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย นะครับไม่มีดุ้งไม่มีโดนไม่มีดัดตัดแต่งมาแต่อย่างใดนะครับนี่ฮะโลโก้แถบโลโก้เวนจูรี่สวยๆยาวๆแบบนี้ เนี่ยฮะเป็น signature ของเขาเลยนะครับสวยมากๆคุ้มค่ามากๆนะครับคันนี้เนี่ยฮะบริเวณสปอตเมดอาร์คันนี้ดูง่ายเนี่ยฮะสปอตเมดอาร์เรียงตัวสวยๆ นะครับบริเวณด้านข้างเห็นไหมฮะเนี่ยฮะเป็นจุดเป็นจุด เป็นจุดแบบนี้ เรียงตัวยาวๆหมายความว่ารถไม่มีดุ้ง ไม่มีโดนนะครับรถตู้ดูง่ายเนี่ยฮะรถตู้สวยๆดูง่ายเห็นไหมฮะ ไม่มีพลิกตะแคง มาแน่นอน มั่นใจได้เลยนะครับนี่ฮะสติ๊กเกอร์ warning จากญี่ปุ่นเลย นะครับนี่ฮะชัดเจนนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจน เปิดออกมาตรงนี้นะครับด้านใน เวนจูรี่จะได้ความหรูหรานะครับจะได้ความหรูหรา นี่แหละฮะด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นหนังบุนุ่มหนังบุนุ่มสีดำ มาให้เรียบร้อยแล้ว บริเวณหูกรอน็อตนะครับต่างๆซอกหน้า ไม่มีขันไม่มีขายสวยเดิมเลยฮะ นี่ฮะสวยๆเดิมๆเลย แบบนี้เลยนะครับสีขาวมุกเป็นสีขาวเมทัลลิกนะครับสีออกมุกสวยมาก หูกรอนสวยๆ ไม่มีขันไม่มีไขเลยครับนี่ฮะน็อตโอ้โหนี่ฮะสีขาวมุกเห็นไหมฮะสะท้อนกับแสง สวยมากเดิมๆเลยครับนี่ฮะสวยเดิมแน่นอน ใครได้ไปไม่ต้องลุ้นเลยครับเอาไปไม่ต้องซ่อมเอาไปใช้อย่างเดียวครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับเปิดออกมาบริเวณห้องเครื่องคันนี้ได้เป็น 2.7G นะครับเครื่องเบนซิน VVTi นะครับ 2.7 เงียบนุ่มเงียบเดินทางกับครอบครัวนี่หรูหราเลยนะครับไปรถตู้ก็จริงแต่เครื่องเงียบ นี่เลยฮะเอาไปใช้กันนะครับ9กิโล10โลลิตรมีนะครับมีให้ใช้นี่เลยครับแบบนี้เลย นะครับ ถัดมานะครับบริเวณแผ่นเพลท นี่ฮะชัดเจนนะครับแผ่นเพลท ปีที่ผลิตต่างๆนะครับอยู่ครบๆตรวจสอบได้เลขแชสซีต่างๆแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับแบตเตอรี่ใหม่กริบเลยเพิ่งเปลี่ยนนะครับห้องเครื่องแห้งๆเดิมๆสวยๆแบบนี้ นี่เลยฮะรถสวยรถเดิมคุณภาพเกรด A นะครับต้องซื้อกับวินรถตู้เท่านั้นนะครับนี่ฮะรับประกันความคุ้มค่าเลยเวนจูรี่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือประตูนะครับประตูตรงนี้เราจะได้เป็นประตูสไลด์บานคู่นะครับซ้ายขวา บานคู่ซ้ายขวาสะดวกข้างไหนลงข้างนั้น นี่นะครับ เดินทางกับครอบครัวเบาะหรูๆนะครับ เบาะหนัง VIP หรูแบบนี้ ปรับครับ custom ได้คู่นี้นะครับ คู่นี้ปรับหันหน้านะครับ ปรับหันหน้าเข้าหาผู้โดยสารด้านหลังได้ นี่เลยครับ สะดวกสบายมากๆนะครับหรูหราสะดวกสบายด้านหลัง 4 แถว ถัดมา 3 แถว ถัดมาเป็น 2 เก้าอี้นะครับ รวมแล้วทั้งคัน 11 คนเอาไปเนี่ยเอาไปเดินทางท่องเที่ยวกันนะครับ ตรงนี้มี power outlet ให้ด้วย 2 จุดนะครับ สวยคุ้มค่า คุ้มๆเลย headroom สะอาดสะอาด จะมีคันไหนครับ จะมีรถคันไหนที่เรียกว่าคุ้มค่าไปกว่านี้ฮะ เบาะข้างหลังนะครับ ปรับเป็น 50-50 นะครับ ซ้ายขวา พับนะครับ พับ 50-50 เพิ่มเนื้อที่ใช้สอยได้ บางท่านใช้เดินทางประมาณ 5 คน 5-6 คนนั่งสบายๆนะครับ ก็สุดแค่แถวนี้นะครับ แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวกัน โอ้โห นี่แหละครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นรถง่ายๆนะครับ ขึ้นรถง่ายๆ นั่งสบายๆ VIP หรูหรา ที่สำคัญรถคันไม่ใหญ่เทอะทะ ไซส์มาตรฐานเลยครับ ไซส์มาตรฐานเป็นโม่งน้อยสุดหรู นี่คือ Ventury ครับ นี่คือความคุ้มค่า คันนี้ราคาประหยัดด้วยนะครับ 699,000 บาทเท่านั้น รถป้ายแดง1.3 ล้าน วันนี้ประหยัดไป 500,000นะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ สวยคุ้มค่ามากๆ ทะเบียน 5707 เลขสวยด้วยนะครับ ใครหาอยู่คันนี้นะครับ 2.7G Ventury คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ สวยเดิมไฟท้าย two-tone ดาบนะครับ เป็นดาบโครเมียมสวยๆ ใหญ่ ๆ กระจกนะครับ เป็นแบบไล่ฝ้านะฮะที่ตัวปัดน้ำฝนต่างๆ กระจกช่วยมองหลังไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะครับ เปิดออกมาด้านหลังนี่ฮะตรงนี้นะครับ ตรงเบาะนะครับ พับแบบ 50-50 ซ้ายขวา พับได้เพิ่มเนื้อที่ใช้สอยเพิ่มเนื้อที่ขนของนี่แหละครับ เดินทางกับครอบครัวคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับคันนี้คุ้มมากๆ คุ้มค่าจริงๆครับนะฮะตัวบริเวณสะโพกท้ายนะครับ เดิมๆเลย เดิมโอ้โหและสีขาวมุกด้วย ความสะอาดเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ ความสะอาดเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าก่อนออกรถเนี่ยต้องทำสปาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องทำสปาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยฮะแต่ตัว Sport Med Arc เนี่ยนะครับหลักใหญ่ใจความคือโครงสร้างต้องเดิมเท่านั้น โครงสร้างเดิมเท่านั้นนะครับ สวยเดิมทั้งคันเลย ใครหาอยู่คันนี้ห้ามพลาดเลย คุ้มจริงๆครับ คันนี้คุ้มค่ามากๆนะครับ Ventury 2.7G นะครับ 2.7G รถหน่วยงานประวัติศูนย์ ด้านข้างไม่มีดุ้งไม่มีโดนเห็นไหมฮะสวยๆ ตรงๆ สวยๆ ตรงๆ แบบนี้นะครับ ตัว Sport Med Arc นะครับเนี่ยฮะบริเวณรางน้ำสวยๆ ยาวๆ ตรงๆ สวยๆ แบบนี้เลย ประตูอย่างที่ผมเรียนนะครับ ประตูบานสไลด์ซ้ายขวาจะเข้าทางซ้ายจะออกทางขวาแล้วแต่เลยครับนี่ฮะสะดวกสบายมากๆ เดินทางท่องเที่ยวผู้หลักผู้ใหญ่ไปกับคุณพ่อคุณแม่ ลูกๆนะครับ ชอบด้านหลังเอาเล่นกันด้านหลังนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ไปได้ ช่วงล่างเยี่ยมด้วยนะครับ ช่วงล่างดีด้วยเบาะปรับพับ custom ได้หมดเลย นี่แหละครับ ใครสนใจเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ รับประกันความคุ้มเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ บริเวณชุดหน้าของ Ventury นะครับแตกต่างจากตัว Commuter นิดหน่อยนะครับคือตรงกลางตรงนี้จะไม่มีตัวอินเตอร์นะครับออกไปเป็นเครื่องเบนซิน เครื่องนี้เป็นเบนซินนะครับ 2.7 ลิตร อุปกรณ์สูบควบต่างๆ ชุดแม่ปั๊มเบรกต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ แก้มหน้าสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขเลยครับ ซอกในนะครับซีลซิลิโคนต่างๆ สวยๆนะครับเดิมๆ ไม่ดุ้งไม่โดนบริเวณคานหน้านี่ฮะสวยๆ เห็นไหมครับ นี่ฮะให้ดูกันชัดๆความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้ นะครับเราเน้นความสวยความเดิมของบอดี้ตัวรถ นี่แหละฮะสติ๊กเกอร์มอกชัดเจน ติดกับตัวบอดี้นะครับไม่มีดึงไม่มีโดนมาแน่นอนไฟหน้าไทยโคอิโตะแท้ 100%สวยๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขซีลซิลิโคนด้านในสวยๆนะครับเนี่ยฮะน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่มีแงะแกะเกาไม่มีขันไม่มีไขนะครับเนี่ยฮะสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ นี่ครับ Ventury คันนี้ตอบโจทย์งานครอบครัวเลยครับใครอยากได้คันนี้คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้คุ้มๆไว้ใช้เดินทางกับครอบครัวนี่เลยครับคันนี้เท่านั้นที่ตอบโจทย์ Toyota VENTURY 2.7G นะครับคันนี้ได้ปี 2018 เลขไมล์160,000เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 60 โลเท่านั้นเอง รถใหม่ป้ายแดง1.3 ล้านแน่นอนครับ วันนี้วินรถตู้จัดให้เลยครับ กับราคาพิเศษเพียง 699,000 บาทเท่านั้นนะครับ 699,000 บาทเท่านั้น คันนี้ผ่อน 14,000รายได้ 28,000 ถึง 30,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาเลยครับ 064 696 6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกสบายมั่นใจได้ต้องออกรถกับวินรถตู้เท่านั้นนะครับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับรถตู้สวย ๆ คันถัดไป น่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินรถตู้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ